สวัสดี สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง สวัสดี เพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีสมาชิกในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วทุกท่านครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกันในคลิปพระเครื่องนะครับ แต่เป็นพระกรุ พระกรุก็คือพระเก่าเก่ากึกนะครับ ออกตัวก่อนนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาใบพร้อมใบประกันนะครับ ใบเซอร์ นะครับ เป็นของ พี่เขานะครับ เป็นของพี่เขามาให้ผมรีวิวให้ นะครับ เพื่อนๆเพื่อได้ว่าเก็บไว้ในช่อง YouTube พ่อเบิ้ลบัวแก้ว อีกหนึ่งเหรียญเป็นเหรียญพระมเหศวรนะครับกรุวังบัว นะครับ เนื้อชินเขียวจังหวัดเพชรบุรี นะครับ สำหรับผมไม่มีความรู้เลยพูดกันตรงๆ แต่พี่เขาให้ผมมารีวิวให้นะครับ มาเรามาดูกัน นะครับเลี่ยมเงินเก่านะครับเลี่ยมเงินเก่านะครับ เนื้อชินเขียวนะครับ ไม่รู้เขียวยังไงชินยังไง เพื่อนๆก็ ค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอาเองนะครับ เห็นไหมครับสังเกตได้เลยว่าด้านหน้าองค์พระนะครับ ปกตินะครับตำแหน่งที่ตั้งหัวเท้าแขนปกติ แต่เมื่อเรากลับด้าน นะครับ พระก็จะตีลังกาเอาหัวลงมานะครับ พระเหรียญพระเหรียญนี้นะครับ จะเป็นสองด้าน นะครับ เป็นองค์พระทั้งหมดทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับ ชื่อรุ่นก็คือเนี่ยครับ พระมเหศวรนะครับ กรุวังบัวเนื้อชินเขียวเพชรบุรี นะครับ มีการการันตีเรียบร้อย นะครับ ผมต้องมีความจำเป็นที่จะต้องรีวิวทั้งใบการันตีแล้วก็องค์พระนะครับ เพราะว่าความต้องการของเจ้าของพระแบบนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆนะครับ เราแค่มาดูความสวยงามกันเพื่อลงไว้ในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ พระกุแบบนี้ นะครับ เชื่อไหมครับเพื่อนๆ ผมไม่เคยเห็นเลยแบบนี้นะครับ และแบบของแท้ๆแบบนี้ ผมใช้เวลานั่งส่องนะครับ เพื่อนๆค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เพื่อ ก่อนเขาจะเอากลับเนี่ยเราจะได้เก็บเอาความรู้ กับเหรียญจริงๆไว้นะครับ ว่าเนื้อมันเป็นอย่างนี้รอยสนิมมันเป็นแบบนี้รอยนั่นรอยนี่ถามพี่เขาเจ้าของพระเพื่อจะเก็บเอาความรู้ต่างๆ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็มารีวิวให้พี่เขานะครับ แล้วก็มาดูกัน นะครับ ถามว่าผมมีความรู้ไหมผมบอกเลยไม่นะครับ พูดกันตรงๆว่าไม่แต่จะเก็บพระ นะครับ ให้มาดูกันในช่อง YouTube หลากหลายมากๆ แต่นะครับ แต่จะเน้นพระภาคใต้ เหตุผลเพราะว่าผมอยู่ภาคใต้นะครับ ผมอยู่ภาคใต้เลย หาง่ายนะครับ พระภาคใต้แท้ๆเนี่ย ผมเลยเป็นคนในพื้นที่ในภาคใต้ก็ หาง่ายหน่อยเลย น่าจะเยอะในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วสำหรับพระภาคใต้ นะครับนี่ สนิมเขียวมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แบบนั้นผมก็ไม่มีความรู้นะครับ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดไปขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ โชว์ตัวเลี่ยมเงินนะครับนี่เป็นเงินนะครับเป็นเงินเป็นเงินแต่ระยะเวลานานโดนเหงื่อโดนอะไรก็จะเค็มๆนะครับผมไม่ได้เอาลิ้นไปเลียนะครับเพื่อนๆผมไม่ได้เอาลิ้นไปเลียนะครับ แต่สันนิษฐานได้ว่าเมื่อเหงื่อโดนความเค็ม นะครับก็จะออกเป็นสีดำ ดูกันชัดๆอีกหนึ่งครั้งนะครับอย่าลืมนะครับฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ นะครับทุกช่องทางเจอกันในเฟซก็ถูกใจให้ด้วยนะครับเจอกันใน YouTube ก็ฝากติดตามฝากไลค์แชร์ได้ตามสบาย นะครับวันนี้พอแค่นี้นะครับวันนี้พอแค่นี้ก่อนสำหรับพระมเหศวรกรุวังบัว นะครับ ย้ำในหลายๆคลิปนะครับว่าผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับในการการันตีพระใดๆอย่างใดทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆครับ นะออกตัวไว้ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วอย่ามาหาว่าผมแบบนู้นแบบนี้นะครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย เพื่อนๆเอามาให้ผมรีวิวจะรีวิวแบบมีใบหรือไม่มีใบถ้าต้องการแบบมีใบผมก็รีวิวให้หมด นะครับ ความปรารถนาดีนะครับความปรารถนาดีจากเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับขอบคุณที่ผ่านมาขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกๆช่องทางเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ